ฟังเปิด
ซิงแล้วเราอ่ะ เรายังซิงเนี่ย
เลี้ยว
โอ้ไม่ซิงแล้วมันมีไข่แล้ว
ทำไมคุณตาไม่เข้าใจ
เขาเอามาให้แล้วต้องมาทำด้วยเนาะ
นี่ไงนี่ไง
นี่กับบ้าน
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลย
อันนี้แล่ได้ไหมพี่แต่หนูว่าไม่น่าจะมีประโยชน์แล้วเนี่ย
เห็นไหมโอ้ถึงมือ
นี่แสดงว่ามือแรกแซลมอนนะคนนะ
มีแบบนี้
มือแรกแซลมอนนะ
ไอ้ลายมังกรไปไหนละลายมังกรน่ะ
ลายมังกรเหรอ
คนสักเหรอ
ที่ไปทำที่บ้าน
พี่ขวัญ
พี่ติ๋ม
คนสักหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไปแล้วแขนขวา
ลืมเอามาอยู่ในนู้น
เออ
วางอยู่นั่นวางอยู่นั่นไม่มีใครมาปอก
เอาไม่เอาเอาพี่มาบอก
สวัสดีค่ะตอนเช้าฉันก็ใจว่าคุณกลับไปแล้วแต่7 โมงนู่น อ๋อนี่กลับมาใหม่เหรอ
ครับ
โอเคโอเค
แล้วแต่จะปอกก็ปอกไม่ปอกก็ไม่ปอก
ปอกปอกปอกก็พูดขนาดนี้แล้วไม่ปอกเหรอคะ